สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ออมม่ามีเทคนิคการแต่งรูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ภาพที่เพื่อนๆชมอยู่ตอนนี้ ออมม่าได้ซื้อโทนแต่งรูปมาในราคา เก้าสิบเก้า บาท จ่ายครั้งเดียวใช้กันยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ มีทั้งหมด สิบห้า โทนสี แต่งรูปกันเพลินไปเลยค่ะ ใช้งานง่ายและสะดวกมากด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปที่ Facebook แล้วไปที่เพจคุมโทนกันเถอะ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมไปส่องรีวิวกันด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะเจอออมม่าในนั้นก็ได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆสนใจก็ inbox สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ การคุมโทนมันสามารถช่วยให้รูปของเราดูโดดเด่น และสวยขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ บางรูปที่เราถ่าย แสงและสีอาจจะไม่สวยนะคะ แต่พอมาใส่คุมโทนปุ๊บ ภาพก็จะสวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพื่อนๆคิดว่ารูปที่ใส่คุมโทนกับรูปที่ไม่ใส่คุมโทนแบบไหนสวยคะเพื่อนๆ คงจะหนีไม่พ้นการใส่คุมโทนใช่ไหมคะ ภาพที่ใส่คุมโทนมันจะสีสดสวยและโดดเด่นมากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูป และก็ชอบแต่งรูปเหมือนออมม่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปให้ออมม่าด้วยนะคะ ออมม่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและเพลิดเพลินไปกับรูปที่ออมม่าแต่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ